สวัสดีครับโบจากสปริต
สวัสดีครับ
Channel ครับ
ครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ อย่ารีบไปไหนเนี่ยกลัวแย่งเหรอ
แย่งตลอดมาเอาวันนี้ได้ข่าวว่ามีของลูกเพจมาให้แนะนำ
ใช่ วันนี้ลูกเพจเขาส่งมาจากที่เขาดูถ้วยร้อนของเราไป อันนั้นเป็นรสชาติที่สามารถหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปไง
อ่า
แต่อันนี้เป็นรสชาติที่ต้องซื้อกับตัวแทนจำหน่ายเว้ย
โห
ที่กูเคยบอกว่าเคยเจอที่ตลาดนัดอะจำได้ไหม
อ่า
ลูกเพจเป็นตัวแทนจำหน่ายเขาก็เลยส่งมาให้ลองกัน
นี่เหมือนกับว่าเป็นสปอนเซอร์เข้ารายการ
อ่าแต่เขาส่งมาให้ประมาณสองรสก่อน อันนี้เป็นคาโบนาร่า เนี่ยยี่ห้อเดียวกันเลย hot cup ถ้วยร้อนและอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเว้ย
อ่า โอ้
เนี่ยน้ำตก Boat Noodle
คือจริงๆก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษว่ามันมันควรจะเป็น boat noodle หรือเปล่าหรือไม่ใช่คอม
มันก็ควรจะเป็น Boat Noodle นั่นแหละ
คอมเมนต์มาหน่อยกูไม่รู้จริงเพื่อมีคำอื่น
ก็คงใช่แหละไอ้พี่ติ๊กเป็นพรีเซนเตอร์นะเว้ยแต่พี่ติ๊กหายไปไหนแล้ว
พี่ติ๊กไม่มีที่ไม่มีพี่ติ๊กแล้วพี่ติ๊กหมดแล้ว
งบหมดงบหมด
อ่า
อ๋อพี่ติ๊กมีแค่ในร้านสะดวกซื้อหรือเปล่า
ใช่ใช่พี่ติ๊กร้านสะดวกซื้อ
เออแต่ก็ยี่ห้อเดียวกันนะเป็น hot cup เหมือนกัน
เอาเอานี่เลย boat noodle
อยากกินอะไร แกะเลยแกะเลย
ก็แกเลยโอ้โห
เพราะวิธีทำเขาก็คุ้นๆกันหมดแล้วเราอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยที่เขาให้มามีอะไรบ้าง
ไม่มีพี่ติ๊กมาครับรอบนี้
อืมไม่มีอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ไม่มีไม่มีพี่ติ๊กแล้ว
เออนะก็ประมาณนี้นะโดยรวม
อ่า
หาซื้อได้นี่ต้องไปติดต่อไหนเนี่ย
เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลย
อ่าทิ้งลิงก์แล้วกันเอามาดู
ทิ้งลิงก์แล้วกันนะเราไปติดต่อเขาดูเปิดมาปั๊บ
ครับ โอ้ย
อันนี้แม่งจี้ตรงเนี้ย
คุ้นเคยมากอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อย่างนี้เลยเหรอ มีน้ำส้มด้วยพริกน้ำส้มน้ำตาลทราย
ดูนี่กูได้
มีอันเดียว
พี่โบมีแค่เนี้ย
อันนี้มีเพียบเลย เฮ้ยลองเลยลองเลยไหม
ไปข้างในจะมีผงๆอยู่เนาะ
เออมีผงผงมีป่ะอันนั้นมีมั้ย
อ่าแต่ละคนมีเหมือนกันจะมีผงมีเห็ดด้วยที่ผมเห็นนะเห็นแวบๆอยู่เนี่ยเห็ดเห็นเห็ดอยู่
เหรอมีเห็ดด้วยเหรอ
มีเห็ดด้วยมีเห็ดด้วยนี่นี่
เอาแกะเลยคิดอะไรมากเนี่ย
เอาแกะก่อนแกะดูก่อนจะได้ดูข้างในมีอะไร
อืม
นี่เห็ด นี่
อันนี้ไม่มีเลยว่ะมีแต่ผัก
มึงพริกน้ำปลาก็คุ้มละอย่ามาอะไรกับกู นี่คาดหวังเลยเห็ดมันต้องฟูเต็มถ้วยเลย
มันจะฟูจริงเหรอวะแล้วก็มีคำแนะนำจากลูกเพจเหมือนกันเว้ยอันนี้เขาคอมเมนต์มาบอกว่าเขาลองกินมาหลายครั้งแล้วเขาได้วิธีทำที่โอเคที่สุดแล้วพี่ทำตามที่ผมบอกเอาเครื่องปรุงออกมาก่อนเลยเครื่องปรุงอ่ะ
อ่าเครื่องปรุง
เครื่องปรุง ผงปรุงรสเนี่ยแหละ เทลงไปในกระบะนี้ อ่ะแล้วก็เทลงไปโอ้โหสี
ครับว่า
ไหนวะมองไม่เห็นอ๋อขาวจั๊วเลยเว้ย อันนี้ดำเมี่ยมเลย น้ำตกอ่ะน้ำตกพักไว้ก่อน
หาไว้ก่อน
อ่ะเอากระบะนี้มาแล้วก็เอาไอ้เคมีความร้อนเนี่ย แกะออกมา
แกะแกะก่อน
แกะก่อนแกะก่อน
เอาแกะก่อนเอาแกะแกะออกมาแล้วไงต่อ
แกะเสร็จปุ๊บก็วางไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ
อ่าวางวางไว้อ่าแล้วไงต่ออีก
เรียบร้อย วางไว้เสร็จปุ๊บเติมน้ำ
อ่า
เทลงไปเลยเขาบอกให้เทลงไปเลย
อ๋ออ่ะเทเทเทนี่ด้วยอ่า
อ่ะเทไปก่อน เท่าที่เขาลองอ่ะเคมีมันคงทำงานช้ามั้งเขาก็เลยบอกว่าทำประมาณนี้พี่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องโลกแล้วค่อยเอากระบะลง
เออเอาให้มันลงร่องก่อน
เสร็จยัง เออเนี่ยระหว่างที่มันลงปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการเทน้ำลงไปเลย
อ่ะลงร่องแล้ว
เนี่ย
อ๋ออย่างนี้เลย
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องโกหกด้วยเพราะคราวที่แล้วเราเทน้ำลงไปก่อนไง แล้วมันก็ค่อยๆขึ้นมา
แล้วปิดฝา
แล้วก็ปิดฝา
แค่เนี้ย
เออดูชิวๆไหม
อ๋อยิวมากเลยเนี่ย
แล้วจุดไคลแม็กซ์ของมันก็คือว่าเขาบอกว่าให้จับเวลาไว้สิบนาทีจะเดือดอยู่อะไรช่างมันพี่แกะกินเลยสิบนาทีปุ๊บกินเลย
สิบนาทีกินเลย
ใช่
อาจจะเวลาก่อนสามสองหนึ่งจับเวลา
โอเค
กี่นาทีแล้ว
เก้านาที
เวลามันรู้สึกครั้งนี้รู้สึกมันรอนานเหลือเกิน
ทำไมวะอยากกินเหรองั้นเราก็เตรียมอาวุธรอเลยดิ
กลิ่น
นี่ไงเดี๋ยวสิบนาทีปุ๊บเปิดฝากินเลย
คือไม่ใช่คือปัญหาคือกลิ่นเว้ยกลิ่นของก๋วยเตี๋ยวเรือมันฉุนแบบ
ใช่ กลิ่นมันกลิ่นมันน่าน่าอร่อยอ่ะ
คือเอางี้ดีกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือเคยไปแถวอนุสาวรีย์ป่ะ
เคย
เวลาเราจะไปดงก๋วยเตี๋ยวเรือ
กินตั้งแต่สมัยเรียนอยู่พาณิชย์
อ่าตรงดงมันจะมีดงก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ป่ะไอ้สองฝั่งที่จะทะเลาะกันอ่ะ
เออ ใช่เออ
เข้าไปปุ๊บกลิ่นนี้เลย
กลิ่นนี้แหละ
เออ
กลิ่นแม่งได้อ่ะใจเย็นโว้เขาบอกให้สิบนาทีก็สิบนาที
แล้วแบบ
อย่าเขย่ามากเดี๋ยวกล้องข้างบนแม่งสั่น
เปล่ากูหิว <laughs> สี่
เนี่ยสิบนาทีจริงๆนะ
สาม สอง หนึ่งแล้วก็เปิด
สิบแล้วเปิดเลย
อุ้ยเห็ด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 ้
โอ เขาบอกไม่ต้องสนใจว่ามันจะเดือดอยู่หรือเปล่าพี่จัดเลยพี่
ให้ซัดกันในนี้เลยใช่ป่ะ
เขาบอกสิบนาทีเนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดเขาว่าอย่างนั้นนะจากคอมเมนต์ของทางลูกเพจที่เขาแนะนำกันมา
อืม
อืม
ดูความแตกต่างรู้สึกกูอยากกินอันนั้นมากกว่าเลย
ต้องชิมน้ำดูก่อน
ขอขออนุญาตชิมน้ำของก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะ
อือหืออุ้ย เข้มข้นมากอ่ะ <laughs> ดีอ่ะ ไม่ต้องปรุงก็ได้นะ
โอ้ย
มันโคตรอร่อย
แม่ง ตรงๆนะไอ้พวกเนี้ย
ไม่ต้องใช้เลยเดิมๆเนี่ยอร่อย
โอ้ยอร่อยว่ะ
แม่งดีมันอาจจะร้อนนิดหน่อยนะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรมันยังทำความร้อนอยู่แต่อร่อยอยู่
เดี๋ยวลองชิมอันนี้ก่อน รสชาตินี้เป็นยังไง
รสชาติจะตีกันไหมเนี่ย เป็นไงเป็นไง
ออกเป็นครีมๆเลยแบบซุป
เหรอ
ซุปเห็ดอารมณ์ซุปเห็ดเลย ซุปเห็ดเลย น่าจะข้นอีกนิดนึง
อ๋อซุปเห็ดร้านอันนั้น
อ๋อเจ
ไม่ใช่ร้านนั้นอ่ะร้านอ่ะ
อ่านเอาใหม่ อ๋อ
ที่ที่มีแถมสลัดบาร์
อ๋อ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 
รสชาติได้ไหม
อ๋อไอ
ไอ้ร้านนั้นอ่ะ
ซุปเห็ดยี่ห้อ
ร้านสเต็กที่มีสลัดบาร์ตัวเนื้อไม่ได้ข้นขนาดนั้นแต่รสชาติคล้ายๆกัน
อืม มาลองเส้นทีละเส้นนะลองเส้นฝั่งนี้ผมลองชิมก่อน
เป็นไง อือหือ
อืม
ดีไหม
สิบนาทีเด้งเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงมันไม่อืดมันไม่ไม่ไม่สิบนาทีจริง
อืออร่อย
ลองฝั่งนี้สิ เดี๋ยวพี่โบได้ชิมสองอันละ
เดี๋ยวลองบ้างดิคาโบนาร่า ดีไหมบอก
อืม
บอกแล้วว่าดีก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นไง
อร่อยเฮีย สรุปเหอะ
หืม
อร่อย เดี๋ยวคนดูจะ <coughs> อิจฉาพวกเรา
เดี๋ยวดิเห็ดอะเห็ดเห็ด
เอาเห็ดเห็ดเห็ดก่อนเห็ดก่อน
มีกี่อันวะ
มีอยู่สองอันอะสองสามอันอะเห็ดฟูมากเลยเนี่ยฟูแบบขอกินดินิ่มไหม
เหมือนกูเขี่ยยากจังวะ อืม เห็ดมันเป็นเห็ดวะ ไม่เหี่ยว
อร่อย
เฮ้ยดีอ่ะ
สีอย่างเดียว อันนี้พูดเลยขอให้ข้นหน่อย
แต่ถ้าข้นมันจะไม่เหมือนบะหมี่กึ่งอะดิมันจะกลายเป็นซุปอะไรก็ไม่รู้อะคล้ายๆเหมือนสปาเกตตี้ป่ะ
ไม่รู้แต่ทั้งคนจะ work มาก
แต่รสชาติมันดีอยู่นะ
รสชาติดีรสชาติดีคู่
แค่ texture มันอาจจะไม่ข้นเหมือนเรากินสปาเกตตี้คาโบนาร่าแค่นั้นเอง
เอาไปกี่คะแนนเลยเอามา
หืม
ขนาดนี้แล้วไม่ต้องพูดอ่ะ
อันนี้เหรอ เอาเต็มไปเถอะ
อ่ะเต็มเต็มสิบ
อร่อยเต็มสิบให้เลยทั้งสองรสเลยนะเพราะแม่งอร่อยจริง
ของพี่โบนะสามร้อย
ฮะ
เต็มสามร้อย
มึงก็เวอร์อย่างเงี้ย
เกินสิบ ไม่คือมันอร่อยทั้งคู่นะครับแต่ว่าก็อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นมือกึ่งเนื้อเราก็เข้าใจว่ามันไม่สามารถทำให้เป็นน้ำข้นได้นะ
เออ อืม
โอเคประมาณนี้ทิ้งท้ายอันหนึ่งขอบคุณลูกเพจนะครับที่จัดส่งมาให้
ขอบคุณครับ ยังไงถ้าใครอยากกินบ้างลิงก์อยู่ด้านล่างนะ
และที่สำคัญลูกเพจครับข้าดูอยู่ขอสุกี้นะครับขอบคุณครับ <laughs> โอเคอย่างแรกเลยกด subscribe กดระฆัง
รีบไปไหนเนี่ย
อ้าวอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับถ้าอยากให้เรากินอะไรแปลกๆส่งมา
เออ ส่งมาได้ส่งมาได้
ส่งมาได้เรายินดีนะรับรับกินรับโชว์กิน
นะ ลิงก์ส่งก็อยู่ข้างล่างอ่ะเพจพ่อบ้าน Station ลองไปดู
อ่ะ เราดูประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับแต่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 
สวัสดีครับ โอ้ยพอแล้ว
แต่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 